สบายดีสวัสด <Yeah. S 1> ีพ่อแม่พี่น้องมาสุขุกคนเด้อว่าอยู่ทางไกลทางไกลพี่น้องต่างภายในหรือว่าต <No. S 1> ่างประเทศพี่น้องก่อนยินดีต้อนรับปิดตู้ซองบายยมสันแดงเข้าไปพี่น้องมีเฮาสิมาถ่ายวัดให้ถูกคือวัดนั่นเด้อวัดรยังกอบบัดเทพดีลาพี่น้องเพชรตะบิ่งตะส้มอยู่พี่น้องบรรยากาศรอบๆโบสถ์พี่น้องเด้อ อันนี้สีเป็นท,า,ทานี่คือเหามาจัดงานเลี้ยงก็เลยมีโอกาสเขาม,มาถ่ายเนาะเป็น,นอะไรเนาะงามบ่ถาดยภาพกระเจ้า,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 จาพี่น้องสูงเสียดฝ่าเลยเบิ่งไปเลยพี่น้องเห็นน้ำกันเลยฝากกดไลค์กดแชรเนนนนเ์เด้ย๋ำำดยพี่น้องกดติดตามเด้ยวกันเยอะอยู่แถวลำกําแหงเด้อพี่น้องเด้อะ ตเลาเลาเหงใช่คนี่คือบรรยากาศติดเวลาเล่าเพลงใหญ่ขนาดเลยเพื่นบรรดา阿ามาเากาะจังไ้ไข่กว่างไงว่าสักไข่กับเาืน ไข่กันชมซิมวันเท่าอะไรพี่น้องเพื่อนบันด้านมาเลยวันด้านเออซิมอะไรดีกว่าแต่ว่ามีพัชนาทด้วยดิแต่ว่าจะมีสองขางวัดวันเท่ากันตอนนี้หางอย่างละวัดพี่น้องสบายดีเด้อผพบกับวันใหม่สบายดีและสวัสดีมีบรรยากาศมาถ่ายพี่น้องเลยดูเลย